เป็นยาไม่ได้กินยาเป็นอาหาร
เหมือนผัดกะเพราอ่ะคุณเท่ง
ครับ
คุณพันธุ์
ครับ
ใส่กระเทียมกับพริกถูกไหม
พริกกระเทียม
ใครเขาสอนกันมางั้นนะมันผิดอ่ะคน100 กว่าปีที่แล้วเขาไม่ใส่ก็สองก็ใส่ทั้ง10แล้ว100 กว่าปีถัดมาหายไป8เหลือแค่2ผัดกะเพราแล้วบอกกินตอนสิ้นคิด เรากินแบบมีคิดแล้วเครื่องผัดกะเพราประกอบไปด้วยรากผักชีกระเทียมพริกไทยขิงลูกกระวานพริกชี้ฟ้าเขียวพริกขี้หนูเขียวรากกะเพราดอกกระเพราทั้งหมดมาโขลกเรียกเครื่องผัดกะเพรากินเสร็จคุณเท่งจะผายลมได้เลยแล้วเขากินผัดกะเพรา2เวลาเพราะว่าผัดกะเพราที่ไอ้เครื่องผัดกะเพราที่ใส่ทั้งหมดมันลดร้อน ลดร้อนช่วยกระจายกองลมเพราะฉะนั้นมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยเดี๋ยวลมมันจะตกในท้องกินผัดกะเพราแดดล่มลมตกกินผัดกะเพรา ช่วยกระจายกองลมเราอยู่ในประเทศแห่งสายลมคือประเทศมรสุม
อืม
อาหาร
เราก็ใส่หมูกับใส่พริกลงไปผัดก่อนนะครับ ปรุงรสนะครับน้ำปลา พอหมูใกล้สุกนะครับเราก็ใส่ผงกะเพราสำเร็จรูปไปเลยนะครับเป็นผงกะเพราโบราณนะครับในนี้ ครับเรียบร้อยนะครับเราจะได้กะเพราผัดแห้ง นะครับ สูตรโบราณแท้ๆเลยนะครับผงกะเพราตัวนี้นี่ เป็นสูตรโบราณนะครับแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ วัตถุดิบที่ท่านต้องเตรียมก็คือมีแค่พริกแค่นั้นเองนะครับ นอกนั้นไม่ต้องอะไรแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นผงของมันอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับ น่าทานมากครับ สวัสดีครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับเป็นผงผัดกะเพราสำเร็จรูปนะครับ ในนี้มันจะประกอบไปด้วยนะกะเพราป่าแท้ๆเลย นะครับ ใบกะเพราป่าใบกับยอดดอกอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็มีสมุนไพรอีก10กว่าชนิดนะครับก็จะมีพวก สมุนไพรที่ให้กลิ่นรสชาติเป็นเครื่องเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นพริกไทย ขิงอะไรพวกนี้นะครับ นะกระวานไทยกระวานเทศ นะครับผักชายาอะไรพวกนี้นะครับ นะฮะตัวนี้เราใส่ลงไปสมุนไพร10ชนิดเลยนะครับ เป็นสูตรโบราณแท้ๆวิธีการผัดก็เนี่ยฮะ1จานต่อปลายช้อนนะฮะ ใส่ลงไป นะครับ นะฮะ ท่านใดที่สนใจเนี่ยนะครับ ผัดกะเพราที่ไหนผัดกะเพราไม่อร่อยเนี่ยก็เอาตัวนี้ลงไป คลุกกับหมูคลุกกับเนื้อสัตว์ที่ท่านผัด แล้วก็ปรุงรสปกติ รับรองว่า กะเพราของท่านเนี่ย จะกลายเป็นกะเพราขั้นเทพขึ้นมาทันที ลองดูนะครับ